ข้าวหมูทอดเบิ่มๆจานนี้แค่เจ็ดสิบบาท วันนี้พามากินร้านข้าวหมูทอดจับกังร้านดังย่านอ่อนนุชที่ทั้งอร่อยคุ้มค่าและให้ปริมาณเยอะมาก แต่ก่อนจะกินจุกๆมื้อนี้อายุวัยนี้แล้วขอมีตัวช่วยยาธาตุสี่ตรากิเลน ไม่งั้นท้องอืดไม่ไหวสายกินพกไว้ช่วยได้ หมูเขาจะมีทั้งสันนอกทอดและสามชั้นทอดหอมๆนอกจากนี้เขายังมีเมนูอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพวกกระเพรากุนเชียงตับกระเทียมไข่ต้มและอื่นๆที่สำคัญมาร้านนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มเพราะร้านนี้ขอเพิ่มข้าวได้ฟรีด้วยนะ และเชื่อไหมครับว่าทั้งหมดนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบโดยเมนูนี้คือเมนูข้าวหมูสันนอกทอดและข้าวหมูสามชั้นทอดจานละสี่สิบและถ้าอยากจัดเต็มอิ่มยันเย็นก็จัดจานนี้ไปเลยข้าวสามหมูราดน้ำตับกระเทียมไข่ต้มมีทั้งกะเพราหมูสับสันนอกทอดหอมๆและสามชั้นทอดกรอบๆบอกเลยนะครับว่าข้าวจานโตเท่าภูเขาราดน้ำตับทอดกระเทียมตบท้ายด้วยไข่เป็ดยางมะตูมเนี่ยพอกินสลับสลับกันกับหมูทอดเนี่ยมันโคตรจะดี กินเพลินไม่มีเบื่อทั้งสันนอกสามชั้นกะเพราเขาไข่ต้มอะไรมันจะฟินเบอร์นี้ และด้วยวัยที่ไม่ใช่น้อยๆกินแค่จานเดียวก็อิ่มจัดของงัดยาธาตุสี่ตรากิเลนเขามีสรรพคุณจากขิงกินหลังมื้อหนักขนาดนี้บอกเลยว่าช่วยขับลมแก้ท้องอืดได้ดีมากๆ อิ่มจนถึงคอหอยอย่าลืมตบท้ายยาธาตุสี่ตรากิเลนสายกินพกไว้แน่นเมื่อไหร่อยากเรอต้องเจอขวดนี้